แซ่บๆครับทุกคนอร่อยจนยอมให้ดึงหูนะครับเนาะ กับเมนูอาหารวันนี้ครับทุกคนแซ่บๆนะครับ อร่อยจนยอมให้ดึงหูครับผมสวัสดีครับผมผมสุรีนะครับกับเมนูอาหารวันนี้ แซ่บๆครับผม ข้าวสวยครับเพื่อนๆข้าวสวยหนึ่งจานนะครับ ตามด้วย ต้มพะโล้ครับผมเพื่อนๆต้มพะโล้ใส่มือไก่นะครับเนาะ ใส่ไข่ครับผมเพื่อนๆต้มพะโล้แซ่บๆตามด้วยทอดปลานิลครับผม ทอดปลานิลอร่อยมากครับผมเพื่อนๆทุกคน ทอดกรอบๆนะครับเนาะ กินกับแจ่วพริกผง กินกับแจ่วพริกผงครับผมเพื่อน ตามด้วยข้าวสวยนะครับเพื่อนๆทุกคนตามด้วยข้าวสวย พะโล้ครับผม ก็เป็นเมนูอาหารพื้นบ้านครับเพื่อนๆทานได้ทุก คนนะครับเนาะ พะโล้นี่จะออกหวานๆหน่อยครับเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยครับ ส่วนปลาทอดนี่ก็ ทอดหอมๆสุกๆกินกับแจ่วพริกผงครับเพื่อนๆทุกคนประมาณนี้เลย ครับผมก็เป็นเมนูอาหารแซ่บๆทานได้ทุกเวลาครับเพื่อนๆทุกคน อยู่ต่างประเทศก็ หิวอะไรก็ ทำกินทำอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับเนาะกับเมนูอาหารวันนี้ อย่างไข่พะโล้นี่ก็ได้ โปรตีนจากมือไก่แล้วก็ได้โปรตีนจากไข่นะครับเนาะ ส่วนทอดปลานิล ทอดปลานิลกรอบๆนี่ก็ได้โอเมก้าสามแล้วก็โปรตีนแล้วก็คุณค่าทางโภชนาการต่างๆนะครับเพื่อนๆ ครับผม ส่วนพริกผงนี่ก็ ให้ความเผ็ดที่จัดจ้านนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะพริกผง ข้าวก็ให้คาร์โบไฮเดรตนะครับเพื่อนๆทานได้ทุกเวลานะครับเนาะไม่มีเบื่อครับ ครับผมเพื่อนๆทุกคนกับเมนูอาหารวันนี้ มีต้มไข่พะโล้ใส่มือไก่นะครับเนาะ มากในคุณค่าทางโภชนาการกับอาหาร ทอดปลานิลแซ่บๆหอมๆ ยั่วๆครับผม กินกับแจ่วพริกผงนะครับทุกคน กินกับแจ่วพริกผงแซ่บๆเลยครับ พริกนี่ให้ความเผ็ดนะครับเนาะ ข้าวก็ให้คาร์โบไฮเดรตนะครับเพื่อนๆนะครับเด้อ อร่อยมากครับ ทอดปลานิลก็แซ่บๆหอมๆยั่วๆเลยครับผม ทอดสุกใหม่ๆนะครับเพื่อนๆกรอบๆหน่อยนะครับเนาะ ปลานิลตัวหนึ่งประมาณสามนิ้วนะครับเพื่อนๆ สามสี่ นิ้วนะครับเนาะความความใหญ่ของเขา ทอดกรอบๆกินกับข้าวข้าวเจ้าหรือกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยครับผม และอีกเมนูนึง ปลานิลทอดนี่ก็ให้ โปรตีนและโอเมก้าสามนะครับเพื่อนๆ ส่วนต้มพะโล้นี่ก็ได้โปรตีนจากมือไก่แล้วก็ได้โปรตีนจากไข่นะครับเนาะ กับเมนูอาหารวันนี้โภชนาการครบถ้วนครับเพื่อนๆทุกคนข้าวไฮคาร์โบไฮเดรตขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปทานข้าวนะครับทานข้าวกับสุรีครับผมขอบคุณกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมกับเมนูอาหารวันนี้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณที่มารับชมคลิปครับผมแซ่บสุด